ทุกคน วันนี้เกิดศึกแย่งเปลกันจ้า เมื่อไอ้ปังปังแอบมานอนเปลประจำตำแหน่งของไอ้บูบู เมื่อไอ้บูบูมาเห็น จึงต่อว่าไอ้ปังปัง โตมานอนเปลอ้ายเฮ็ดหยัง เปลของอ้ายเด้ ปังปังจึงตอบไปว่า ให้ผมนอนด้วยหน่อยพี่บู เปลพี่บูน่ะนุ่ม กว้าง สีสันสวย นอนสบายมาก ให้ผมนอนด้วยนะ อ่ะ ก็ได้ อย่านอนโดนเด้อ อ้ายหวง โอ๊ย ปวดขี้ อ้ายไปขี้ก่อนเด้อ ไปไป เดี๋ยวผมรออยู่นี่นะครับ ทันใดนั้น ไอ้ก้านก็มาดึงกระชากไอ้ปังลง เนื่องจากว่า อย่ามานอนเปลไอ้บูของข้อย ออกไป พี่บู เชิญเลยครับลูกพี่ ลูกพี่เชิญครับ เปลของลูกพี่ห้ามใครมานั่งมานอนเด็ดขาด โตเฮ็ดถืกแล้ว อ้ายฮักโตบักหล้า เอ้ย บักห่าเอ้ย มาเฮ็ดกู มาลากกู กูเจ็บ กูนอนเปลกูก็ได้วะ กูสิฟ้องอีแม่ บ่ให้มึงกินข้าวเด้อมื้อนี้บักก้าน เออ โอ้ย ก้นขี้ถังเลย โอ้ย กูเจ็บ บักห่ามึง กูนอนใหม่เบิ่งก่อนนะ อย่าตกเด้อบัดเนี่ย เออ กูสิฟ้องอีแม่ ว่าสูแกล้งกู สูบ่ให้กูนอนนำ แม่ มาตีไอ้บูให้ผมแน่ แม่ก็ แม่ แม่อยู่ไสวะ ไส บักบูบูมันอยู่ไส แม่สิตีมันให้มันตรง